สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับในช่องอาร์ตนิเคอิครับ คลิปนี้ส่งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ครับคือดาวโจนส์เนาะ ก่อนอื่นก็ขออภัยสำหรับคนรูดลาวพัฒนาครับมาแต่ชุดวินครับชุดวินมา ครับผมว่า ผมพลาดอย่างเดียวคือ9เนาะถ้ามี9ก็แตก3ตัว งั้นทิ้ง9ไป ครับแล้วก็มีบางท่าน ผมก็ยังงงอยู่ครับทำไมได้แล้วไม่หยุดกันผมก็ยังงงอยู่นะ ทำไมได้แล้วไม่หยุดบางท่านคอมเมนต์มาบอกว่าหมดตูดครับไอ้หมดตัวกับหวยลาว ก้าบ่ายนี้ก็เด้งบนล่างห่างเสงก็เด้งบนล่าง ทำไมไม่หยุดครับ นะก็สุดแท้แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับเนาะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับท่านวางแผนของท่านเองครับถ้าเล่นอย่างนักลงทุนนะได้แล้วควรจะหยุดนะครับ เนาะถ้าเล่นอย่างนักพนันเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็หมดเลยครับเนาะกรุณาเป็นนักลงทุนนะครับ โอเคครับฟังดาวโจนส์วิเคราะห์คร่าวๆครับดาวโจนส์เมื่อคืน0มา9มานะครับแต่ก็แยกกัน แต่ถ้าใครสังเกตดูนะครับ09นี่เดินตั้งแต่วันศุกร์นะครับ09เดินตั้งแต่วันศุกร์039เดินตั้งแต่วันศุกร์ที่เดินดีหยุดเดินดีสุดคือ09และเปิดมี0มี9มี8อีก เดี๋ยวมาดูกันหน้าสุดนี้ดาวโจนส์เป็นยังไงนะครับ ผมฝากไว้อย่างเดียวครับได้แล้วหยุดเนาะไม่จำเป็นต้องเล่นทุกหุ้นที่ผมวางนะครับ บวกมันเปิดลบครับแต่ตอนนี้ขึ้นบวกอยู่ 60-70 จุด ก็ไม่รู้จะอยู่แต่ส่วนตัวผมว่า หุ้นดึกอ่ะมันเตือนมาแล้วคืออังกฤษรัสเซียเยอรมันเนี่ยมันลบดาวโจนส์อาจจะลงลบครับแต่มันขึ้นบวกผมคงไม่นานนะแต่ถ้าขึ้นบวกผมขออภัยแล้วกันผมคิดกลางๆไว้ก่อนแล้วกันครับผมว่า9น่าจะยังเหลือครับ09ผมว่าน่าจะยังเหลือนะ จอก่อนผมเล่นไปที่9ครับ บางครั้งตอนนี้ไม่ต้องงัดสูตรครับดูแค่ความเอาง่ายแค่ตอนนี้ มันเดินดีมากอะไอ้เมื่อมันเดินเราจะไปรั้นมันทำไมและเมื่อวานนี้ดาวโจนส์ปิดตามนิเคอิบ่ายนะครับ7007ครับวันนี้นิเคอิบ่าย19กับ02ระวังให้ดีนะครับ09 19 49 89 18แล้วก็00 88ติดไปครับ ถ้าเบิ้ลน่าจะเบิ้ลถ้าเบิ้ลต่อนะมันเปิดเบิ้ล ดาวเปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลไหม เปิดเบิ้ลปิดเบิ้ลไหมถ้าปิดเบิ้ลก็ไม่น่าหนี00 44 88ผมว่าน่าจะแนวนี้ถ้ากรณีเบิ้ลนะครับ 100 100มา0ครับผมว่า0 09ยังน่าจะยังมานะครับจากการสถิติของจากสถิติและการเดานะครับจากการเข้าข้างของตัวเอง เข้าข้างตัวเองครับประมาณนี้ครับสำหรับดาวโจนส์เนาะฝากไว้เหมือนเดิมครับ ฝากไว้จริงๆครับได้แล้วควรจะหยุดครับ เนาะ ได้แล้วควรจะหยุดไม่ใช่เล่นต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยวางมือถือลงสักหน่อยนึงวันนึงพอได้กำไรเสร็จถอน ไม่วันนั้นไม่ต้องจับมือถือมันจับอีกวันนึงก็ได้นะครับจะเล่นทุกหุ้นที่วางเลยมันเป็นไปไม่ได้ใครจะไปวางเข้าซะทุกหุ้นครับ นะ ฝากไว้อย่างเดียวครับด้วยความหวังดีครับได้แล้วควรจะหยุดครับสวัสดีครับไม่อย่าลืมแป๊บนึงครับ มันชนกันที่50เลย <laughs> วันนี้กี่หาง1 2 3 6หางเหมือนเดิมผมว่ามันน่าจะแนวนี้นะครับ ไม่เรื่องมากแล้วง่วงนอนไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับราตรีสวัสดิ์ครับรักนะครับทุกคนครับ